อัปเดตล่าสุดค่าแรงแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2024-2025 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล อย่างที่รู้กันปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมฟุตบอลที่มีนักเตะค่าตัวแพงอยู่ในสังกัดมากที่สุดทีมหนึ่งในโลก แต่สำหรับผลงานที่ผ่านมาในช่วงหลายปีหลัง ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนบอลเรดอาร์มี่พากันส่ายหน้าถึงฟอร์มการเล่นที่ดูไม่จืดของทีมรัก แม้2ซีซั่นที่ผ่านมาเอริกเทนฮากจะพาทีมคว้าแชมป์ได้2รายการก็ตาม จนในที่สุดเดอะซันและเดลิเมลสื่ออังกฤษ2สำนัก เผยข้อมูลตรงกันถึงค่าแรงนักเตะปีศาจแดงทุกราย ประจำซีซั่น 2024-2025 ซึ่งข้อมูลนี้จะยังไม่มีในส่วนของนุสแซมัสลาอุยและก็มานูเอลอูกาเต้ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ และก็รวมไปถึงเจดอนซานโชที่ย้ายไปอยู่กับเชลซีแบบยืมตัวด้วย ส่วนคนอื่นๆจะมีค่าแรงเท่าไหร่กันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มที่อันดับที่ 18 ครับเป็นกองกลางดาวรุ่งลูกหม้อนะครับอย่างคอบบี้เมนูครับรับอยู่เพียงแค่ 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ขยับขึ้นมาดูอันดับ 17 กันบ้างครับเป็นปีกกำลังจะรุ่งเลยนะครับแต่ว่าก็โดนเอริกเทนฮากคุมกำเนิดอยู่บ้างนั่นคืออามัดดิยาโลครับรับค่าแรงอยู่ที่ 29,000 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์ อันดับ 16 ครับเป็นอัลไตบายินดีผู้รักษาประตูสำรองนะครับรับอยู่ที่ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 15 ยังคงเป็นผู้รักษาประตูอย่างทอมฮีตันนะครับรับอยู่ที่ 45,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 14 เป็นตัวรุกความหวังใหม่นะครับอเลฮันโดร กานาโชรับอยู่เพียงแค่ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น อันดับ 13 ครับเป็นกองหลังจอมเก๋ามากครับจอห์นนี่ อีแวนส์รับอยู่ที่ 65,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันดับ 12 เป็นแบ็กซ้ายจอมบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บมากกว่าลงเล่นนั่นก็คือไทเรลมาลาเซียนะครับรับอยู่ที่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 11 มี 2 คนครับมีแบ็กขวาต้องพึ่งพาเขาครับเดียโก้ดาโลแล้วก็กองหน้าตัวรอแจ้งเกิดอย่างลาสมุทฮอยลุนนะครับรับอยู่ที่ 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แหละครับ อันดับ 10 เป็นกองหน้าที่เพิ่งดึงตัวมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับจากสโมสรโบโลญญานั่นคือโจซัวเซิร์กซีครับรับอยู่ที่ 105,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว อันดับ 9 ยังคงเป็นนักเตะใหม่ที่ดึงมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเซนเตอร์แบ็กจอมบาดเจ็บอย่างเลนี่โยโร่ครับย้ายมายังไม่ทันลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการก็บาดเจ็บไปซะแล้วรับอยู่ที่ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันดับ 8 มีด้วยกัน 3 คนนะครับมีกองหลังตัวสำรองอย่างวิกตอร์ลินเดเลฟกองหลังจอมปะทะอย่างลิซันโดรมาติเนสแล้วก็ผู้รักษาประตูจอมคอนเทนต์อย่างอังเดรโอนาน่านะครับรับอยู่ที่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ด้วยกันครับ อันดับ 7 มีด้วยกัน 2 คนนะครับกองกลางจอมเก่าอย่างคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายจอมบาดเจ็บอีก 1 คนครับลุคชอรับอยู่ที่สัปดาห์ละ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันดับ 6 ครับเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกที่แมนยูเคยไปดึงมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2019 นะครับแฮร์รี่แม็กควายรับอยู่ที่สัปดาห์ละ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวล่ะครับ อันดับ 5 เป็นกองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งไปดึงมาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นคือมัตไทส์เตอร์ลิกลูกน้องเก่าของเทนฮากนะครับรับค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ 195,000 ปอนด์เลยทีเดียว อันดับ 4 ยังคงเป็นเด็กเก่าของเอริกเทนฮากที่ไปดึงมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับนั่นคือปีกจอมยึกยักษ์สัญชาติบราซิลอย่างอันโตนีรับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว อันดับ 3 เป็นกองกลางที่ไม่รู้จะซื้อมาทำไมจากเชลซีนะครับที่แฟนบอลปีศาจแดงสงสัยเมสันเมาส์นะครับรับอยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันดับ 2 มี 2 คนนะครับนั่นคือกัปตันทีมจอมโวยอย่างบรูโน่ แฟร์นันส์แล้วก็ตัวรุกที่ไม่น่าจะพึ่งพาอะไรได้แล้วเพราะว่าหมด passion ไปแล้วอย่างมาคัส แรชฟอร์ดรับอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับส่วนอันดับหนึ่งจะเป็นใครลองทายกันมาหน่อยครับเป็นกองกลางที่เพิ่งสร้างเรื่องงามไส้ให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดที่ผ่านมาอย่างแกเซมิโร่นั่นเองนะครับรับอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว และนี่คือสรุปค่าแรงนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่น 2024-2025 คอบอลทุกท่านคิดว่าใครได้น้อยเกินไปหรือเปล่าควรจะเพิ่มให้หรือว่าใครได้เยอะเกินไปไหมน่าจะลดลงหน่อยรวมถึง2แข้งใหม่อย่างนุสแซมัสลาอุยและก็มานูเอลอูกาเต้ควรจะได้รับค่าแรงเท่าไหร่ต่อสัปดาห์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม